ช่องแรกหนึ่งสองสามเรื่องอะไร
เอา สาม มา
สามโอเค
เอา หนึ่ง เอา หนึ่ง <chuckles>
หนึ่งโอเค ไปกันต่อแล้ว
เออ เอา หนึ่ง <chuckles>
หนึ่งโอเคโอเคไปกันต่อแล้วต่อมาหนึ่งสองสามเรื่องอะไร
นี่ เออ <chuckles> เอา สอง
สองโอเคแล้วก็สุดท้าย
เอา สอง
สองมามาดูเลยนะได้อะไรโอเคใส่เลยแล้วโอเคพร้อมยัง
อา ผม อา ผมใส่ ผมใส่
เออผมฟังจากเสียงนะฟังจากเสียงอืมอันนี้อาจจะ
อุ๊ย ฟังเสียงด้วย
ไกลๆแบบ
หนึ่ง สอง สาม
เอาเอาหนึ่งไป ผมว่า
มา ช่องที่ สอง มา
อาจจะหนึ่งเอาหนึ่งเหมือนกัน
เออหนึ่ง
อ่าโอเคโอเค
โอเค โอเค
ไปต่อด้วยเสียงมันแปลกๆว่ะเฮ้ยแต่ว่าเอาหนึ่งเหมือนกันผมว่ามันต้องมันต้องได้เว้ยเออมันต้องมีมันต้องมี
<chuckles> เอาหนึ่ง เหมือนกัน เออ
อันนี้เปลี่ยนบ้างเป็นสามสามไปโอเค
เค
แล้วก็สุดท้ายเอาสามเหมือนกัน
อาใช่แล้วครับมาดู
เดี๋ยวจริงๆก็ได้
มาดูของที่คุณตังได้เลย นี่ <chuckles>
ดีอุ้ย ดีแล้วยังได้เนี่ยดูว่าจะไม่ได้แล้วนะ
นี่ ก็ยังได้
โอเคก็มาแล้วมาดูดีว่าใครจะชนะนะครับรอบนี้นะคุณพร้อมยัง
อาพร้อมแล้ว
ดีมีดาบเลยเว้ยมีดาบเลยเว้ยเวลาพร้อมแล้วสาม
อา
สองหนึ่งเริ่มเลยดีดูดีบันเลยแล้วก็
สองหนึ่ง อา อี อืมอุ๊ยๆ
ตีตีก่อนอุ้ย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 
ๆแรงๆนี่ไง วิ่งหนีกันวิ่งหนีกัน
ความเร็วความเร็วพระเจ้านี่โดนหมัดอุ้ยนี่เจ็บนะเจ็บนะเห็นเจ็บนะเจ็บนะ
วิ่งหนี <unintelligible> แรง ๆ ๆ ๆ
เจ็บเจ็บเฮ้ยเฮ้ยของอัพเลยนี่นี่เจอผมเจอผมเหมือนกันนี่นี่มาดีมาดีหุยโคตรเท่
นี่ไง อุ๊ย อ้าวตายเลย ตายแล้ว
นี่เรียบร้อยครับผมนะอุ้ยเมื่อกี้
เออ